ก็สวัสดีผมพบกันอีกเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็มากันอีกแล้วกับชุด Happy Meal ผมก็ต่อจาก ตัวสัปดาห์แรกนะครับอันนี้เป็นสัปดาห์ที่2นะผมก็นี่เลยผมเป็นตัว ALLOSAURUS นะครับนี่ก็เป็นตัวที่3นะครับเป็นชุด เรียกว่าเป็นชุดที่3ใน คอลเลกชันของ Jurassic World นะผมนี่ครับจากทาง Happy Meal เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวไดโนเสาร์นะผมว่าจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะผมแล้วก็ตัวนี้ลูกเล่นจะขยับตรงไหนบ้างนะครับผมมาแกะกันเลยครับ นี่แกะแกะแกะ ด้านในก็สิ่งแรกที่ให้มานี่ครับเป็นคู่มือนะครับผม คู่มือการประกอบนะครับ แบบนี้เลยคู่มือการประกอบแล้วก็ มีเป็นการ์ดเหมือนเดิมครับผมนี่ครับเป็นการ์ดตัวนี้ผม ก็ตัวนี้นี่ครับค่าส่วนสูงหนุ่มอยู่ที่ 3.8 เมตรนะครับผมน้ำหนัก อยู่ที่ ผมไม่ได้พูดน้ำหนักครับผม ความยาวนะผมอยู่ที่ 12 เมตรนะผมแล้วก็ตัวพละกำลังนะผมอยู่ที่6นะผมแล้วก็ speed อยู่ที่8เนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่ เกือบจะค่อนข้างที่แบบเร็วแบบอีก2ขีดนึงจะเร็วสุดแล้วนะผมนี่เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับผมการ์ดแบบนี้ แกะมาด้านในถุงนะผมนี่ครับก็มีหางมาให้แบบนี้นะผมหางจะสั้น นะครับ ในถุงนี้ครับผมจะเป็นส่วนหัวนะครับ ลำตัวนี่ไดโนเสาร์ตัวนี้โอ้โหสีสันดู สวยงามนะผมดูแยกสี ต่างๆเล่นสี detail คือแบบดีกว่าตัว1กับ2เลยนะผมมา ประกอบเลยครับผมเอาใส่หางก่อนครับผมนี่ ใส่หางเข้าไปครับ นี่ผมใส่หางแล้วก็ ใส่หัว นะผม นี่ครับตัวนี้ก็เหมือนตัวทีเล็กนะครับผมที่ขยับหัวได้เหมือนกันนะครับ ประกบเข้าไปเลย นี่ครับโอเคเรียบร้อยก็ สีสันตัวนี้ก็ดูแบบ สวยงามดีนะผมแต่ว่าหางดูแบบสั้นๆนะผมน่ารักน่ารักดีนะผม จุดขยับอย่างที่บอกไปนะครับนี่ครับขยับ ส่วน หัวนะครับผมนี่ครับขยับได้แบบนี้เลย เป็นส่วนหัวที่ขยับได้นะครับผม ตัวนี้หน้าตาดูแบบ จะดูแบบแหลมๆนะผม ปากเนี่ยจะยาวกว่า ตัวทีเล็กนะครับแต่ว่าหางจะสั้นกว่านะครับแล้วก็มือเนี่ย จะใหญ่กว่านะครับผมจะเห็นนิ้วแบบชัดเจนกว่านะผม แบบนี้เลย ก็ถือได้ว่า ดีผมรายละเอียด detail นะผมเนี่ยมีการทำแบบนี้จะเป็น ผิวหนังนะผมจะทำแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ครับ นี่บริเวณหน้าตา คือทำออกมาดีนะผมนี่ครับ สวยงามเลยครับตัวนี้ โอเคประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเรามาเล่นแอปกันดีกว่าครับว่า ตัวนี้ผมจะเป็นยังไงนะผมมาโหลดกันครับผมไปสแกนนะผม QR code นะครับที่ให้มา นี่ครับแล้วก็เข้าเป็นตัวเว็บไซต์นะของทาง Mac เหมือนเดิมนะครับผม นี่แล้วก็กด เล่นเลยนะครับ ให้สิทธิ์เข้าถึงกล้องนะครับ เพื่อทำการสแกนการ์ดผมนี่ก็ เอาการ์ดที่เราได้มาผมทำการสแกนไปนะครับ ได้หรือเปล่า มันบอกว่าการสแกนการ์ดมีปัญหานะครับ ก็ถ้าสแกนไม่ติดนะครับ เราก็เข้ามาเลือกได้นะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ แป๊บหนึ่งครับ ขอลองสแกนใหม่อีกทีหนึ่งครับ โอเคผมก็ทำการผมสแกนนะผมก็ตอนนี้ติดแล้วนะผมเนี่ยครับเห็นไหมผมได้ไดโนเสาร์มาแล้วก็เราจะลองให้อาหารดูนะครับผม นี่ ตัวนี้เหมือนจะตัวเล็กนะผมดูอาหารจะแบบก้อนใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ดูครับผมการเดินนะครับ นี่ครับแพนกล้องตามได้ครับผมนี่เดินอีกทีนึงครับ เราสามารถแพนกล้องตามได้ แล้วก็ มาฟังเสียงกันครับ นี่ฟังเสียงอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับผมประมาณนี้กด ถูกใจนะผมแล้วก็จะทำการ ปลดล็อกนะครับตัวไดโนเสาร์นะครับมันก็เขียนว่าปลดล็อกการ์ดเพิ่มเติมไดโนเสาร์ใหม่นี่แบบนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับผม ต้องบอกว่าตัวนี้อาจจะสแกนยากนิดนึงครับกว่าจะสแกนติดเนี่ยโอ้โห ประมาณ 10 กว่ารอบนะครับ ถึงจะสแกนติดได้ก็ ไป หา เล่นกันได้นะครับ ก่อนจะหาเล่นเนี่ยต้องไปหาซื้อก่อนนะครับผมที่ McDonald's ทุกสาขานะครับผมก็รีบๆไปนะครับก่อนของจะหมดนะครับ ตัวนี้เป็นชุดที่ 3 ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม คลิปนี้จากกันไปครับผมนี่ครับกับตัวขออ่านชื่ออีกรอบนึงครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ALLOSAURUS นะครับผมนี่ครับชื่อตรงนี้มีภาษาไทยมา ไว้เจอกันในคลิปหน้าอ๋อก่อนจะไปลืมไปผมจะวัดขนาด ให้ดูนะผมว่ามีขนาดเท่าไหร่ส่วนสูงนะผมตัวนี้มีส่วนสูงอยู่ที่ 8 เซนนะผม8 เซนแล้วก็ความยาวนะผม ความยาวอยู่ที่ 12 14.7 นะครับผมประมาณนี้ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมไปแล้วไปเจอกันครับ สวัสดีครับ